นเล็กดนต้นดีว่าคุยกันบอกว่าตักเกนะะอดดีมาจริงไมมตักเกรักนาลีก่อนค่ะคิดถึงนารีก่อนคิดถึงรักจังเลยรักด้วยทำคนดดดุคนดุดคนดุดเดินเนนาลีมาใช่ไหมคะอยหมออู่ตักเกยังไงนะตักเกตั Did you?